เริ่มค่ะ ขอเชิญเชฟทุกท่านโชว์ฝีมือให้เต็มที่เลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวแพรวามาชิมค่ะ
ครับ
อุ้ยน้องช้อนพี่หล่นอ่ะวานหยิบให้หน่อยสิ
ได้ค่ะ
เฮ้ย
นี่ค่ะ
ขอบคุณนะน้อง
ทำออกมาได้น่าทานทั้งสามท่านเลยนะคะ
หน้าตาอาจจะเหมือนกันแต่รสชาติไม่เหมือนกันแน่นอนครับ
ใช่ครับ โดยเฉพาะของผม เพราะงั้น ชิมของผมก่อนเลยครับ
ถ้าคุณมั่นใจขนาดนี้ได้ค่ะ อืม กรอบนอกนุ่มใน รสชาติกำลังดี อร่อยมากเลยค่ะคุณเดี่ยว
ขอบคุณครับ
มั่นใจได้แต่อย่าเพิ่งได้ใจนะเว้ย คุณแพรวาครับลองชิมของผมดูก่อนสิครับรสชาติไม่แพ้กันแน่นอน
คุณวอน่าจะคุมความร้อนในกระทะได้ดีเลยนะคะ ไข่ทั้งฟูทั้งหนา แต่ไม่อมน้ำมันเลยค่ะ เก่งมากเลยนะคะ
ขอบพระคุณอย่างยิ่งครับคุณแพรวา
และจานสุดท้ายเป็นของคุณนุช มีอะไรอยาก present ไหมคะ
นุชไม่มีอะไรจะ present หรอกค่ะ แต่นุชอยากจะบอกคุณแพรวาว่า จานนี้นุชตั้งใจทำจริงๆค่ะ และหวังว่าคุณแพรวาจะประทับใจนะคะ
ค่ะ
ถังขยะอยู่ไหนเนาะ เอ้ยคุณแพรวาเป็นไรครับ เช็ดชู่ก่อนไหมครับ
เอาชู่เอาชู่ นี่ครับ
น้ำก่อนครับ
คุณนุช คุณทำอะไรของคุณเนี่ย ทำไมรสชาติมันเป็นแบบนี้ล่ะคะ ทั้งเค็มทั้งหวาน อะไรก็ไม่รู้ คุณอยากเป็นเชฟที่นี่จริงหรือเปล่าเนี่ย
แต่นุชตั้งใจปรุงสุดฝีมือเลยนะคะ รสชาติจะออกมาเป็นแบบนั้นได้ยังไง
อย่าเถียงกรรมการเลยน้องยอมรับซะเถอะ
นี่พี่แกล้งหนูเหรอ
เฮ้ยพูดอะไรอะน้อง
นั่นสิ อย่าไปกล่าวหามั่วๆนะ
คุณแพรวาคะ ฉันต้องโดนแกล้งแน่ๆเลยค่ะ คุณแพรวาเปิดกล้องวงจรปิดดูได้ไหมคะ
พอดีว่าโรงแรมเรากำลังเก็บรายละเอียดงาน เลยยังไม่ได้จำระบบกล้องวงจรปิดนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีหลักฐาน ฉันจะยังไม่ตัดสินนะคะ ว่าคุณนุชโดนแกล้งจริงๆหรือเปล่า
ค่ะ
งั้นตอนนี้ทุกคนไปพักเที่ยงก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับมาฟังผลการตัดสิน
ครับ
หิวข้าวหรือยังครับแม่
นิดนึงลูก แต่ก็ทนได้อยู่
งั้นรออีกแป๊บนึงนะครับแม่
อืม
โถเอ้ยนึกว่าจะมีของดีๆให้กินแต่ให้กินข้าวไข่เจียวที่ตัวเองทำเนี่ยนะ แถมยังมีหน้ามาบอกอีกว่าให้ข้าวหอมมะลิชั้นดี โอ้ยใครจะไปกินลง
นี่พ่อหนุ่ม
เรียกผมเหรอป้า
ก็ใช่นะสิพ่อหนุ่มเอาข้าวมาทิ้งทำไม
เรื่องของผมน่ะ ฮัลโหล เอาข้าวหน้าปลาแซลมอนมาส่งให้ฉันที่หน้าโรงแรม แอล เอฟ ที หน่อยเร็วนะฉันหิว
อ้าวอ้าวอ้าวเชฟคนเก่งโทรสั่งข้าวซะแล้วเหรอ ทำไมไม่กินของที่ตัวเองทำล่ะหรือว่ามันกินไม่ได้
ทำมาเป็นพูด ฉันรู้นะ ว่านายก็จะเอามาทิ้งเหมือนกัน
<laughs> ก็ระดับฉันจะให้มากินข้าวไข่เจียวถูกๆได้ยังไง ฉันต้องกินของแพงๆนู่น
แต่ฉันก็เห็นด้วยนะ โรงแรมตั้งใหญ่ตั้งโต แต่คัดเลือกเชฟด้วยไข่เจียว ไร้มาตรฐาน
อืม ถ้าไม่ใช่เพราะเงินเดือนแพงฉันไม่มาให้เสียเกียรติหรอกนะ
เดี๋ยวก่อน พ่อหนุ่มถ้าจะทิ้งป้าขอได้ไหม
ใช่ครับผมกับแม่ยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเลย ฉันไม่ให้ ฮัลโหลครับ ขอสเต็กเนื้อวากิว เอ ไฟ ที่หนึ่งครับ ขอ medium rare เลยนะครับ
เสียดายจัง แต่มันกินไม่ได้แบบนี้ ก็ต้องทิ้งแล้วเนาะ
เชฟที่นี่เขาเป็นแบบนี้กันทุกคนเลยหรือไง
นั่นน่ะสิครับ ทำไมพวกคุณถึงดูถูกอาหารกันแบบนี้
ฉันไม่ได้ดูถูกอาหารนะคะ แต่ว่าฉันโดนแกล้งค่ะ
แกล้ง
แกล้งอะไรเหรอหนู
ก็ มีคนมาแกล้งปรุงไข่เจียวหนู จนมันกินไม่ได้เลยนะคะ
จริงเหรอ เขาแกล้งหนูตอนแข่งเลยเหรอ
ถ้างั้น ผมขอลองชิมดูหน่อยได้ไหมครับ
จะดีเหรอคะ แต่รสชาติมันกินไม่ได้เลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ อืม เค็มจริงๆด้วย นี่เขาแกล้งคุณขนาดนี้เลยเหรอครับ
เอ่อ แล้วคุณป้ารู้ได้ไงคะ ว่าหนูมาแข่งคัดเลือกเชฟ
อ๋อ พอดีป้ามาเก็บงานให้โรงแรมน่ะ ก็เลยรู้ว่าเขามีการแข่งขันคัดเลือกเชฟน่ะ ป้ากับลูกชายก็ว่าจะเข้ามาขอของเหลือสักหน่อย
ใช่ครับ
จะมาขอของเหลือทำไมคะ ก็กินของใหม่ๆไปเลยสิคะ
เราจะไปกินของใหม่ๆได้ยังไงล่ะครับ พวกเราไม่มีเงินหรอก เงินค่าแรงยังไม่ออกเลยครับ
งั้นรอตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวฉันไปทำไข่เจียวมาให้
หนู
คุณครับ
ไม่ต้องห่วงนะคะ หนูไม่คิดตังค่ะ
หืม อร่อยมากเลยลูก
ขอบคุณนะคะคุณป้า
หืม อร่อยจริงๆนะครับเนี่ย
เฮ้ย พวกคนงานเข้ามาได้ไงอ่ะ
นี่น้อง เป็นคนพาพวกนี้เข้ามาเหรอ ที่นี่มันสำหรับผู้เข้าแข่งขันเท่านั้นนะ
ไม่รู้จักกาลเทศะเลย
ถ้าไม่ติดว่าใกล้เวลาประกาศผล ฉันจะลากคอออกไปเลย
ถ้าลงมาแล้วยังเห็นอยู่ เจอดีแน่
กินให้อิ่มก่อนก็ได้นะคะ ไม่ต้องรีบ
จ้ะ
ก่อนอื่นฉันขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาร่วมการแข่งขันในวันนี้ ทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ แต่ผู้ที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นเชฟประจำโรงแรมของเรา มีเพียงท่านเดียวเท่านั้นค่ะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะประกาศผลให้ทุกท่านทราบแล้ว ผู้ที่ผ่านการคัดเลือก นั่นก็คือ ผู้ที่จะมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา นั่นก็คือ คือ คุณนุชค่ะ
จริงเหรอคะคุณแพรวา
ได้ไง ทำไมพวกเราไม่ได้เป็นครอบครัวนี้
หน่อย จริยธรรมก็ไม่มี จรรยาบรรณวิชาชีพก็บกพร่อง แล้วอยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกับฉัน
หรือว่าคุณป้าเขาคือ
ท่านคือคุณจุ๋มจิตรชื่นฤทัย เจ้าของโรงแรมนี้ค่ะ
ฮะ เจ้าของโรงแรม
ใช่ค่ะ ส่วนอีกท่านหนึ่งคือคุณแบ็คลูกชายของคุณจุ๋มค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผมขอโอกาสได้ไหมครับ
ผมด้วยครับ
โอกาสมันถูกปิดตั้งแต่พวกเธอทิ้งอาหารลงถังขยะแล้วล่ะ
แบบนี้ก็แสดงว่าเราไม่ได้งานนะสิ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล อ ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน